สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่าน วิ่งลูดเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะก็ให้ เอฟ ซี รอดูเลขเด่นประจำวันได้เพื่อชอบ เลขเด่นประจำวันนะคะมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะ สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันจะมีวันละสองตัวนะคะ ถ้ามัก ก็ค่อยตามพี่น้องถ้าบ่มักบ่ชอบก็ให้ผ่านเนาะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะแนวทาง ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็แนวทางก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคน ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟัง นะคะเราไปดูวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งจะให้เด่นห้าและสี่มาเจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ดบ่ใกล้จักโตพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าก็ไม่ใกล้ ห้านอยมาหรือเปล่าทุกคนห้านอยมัดรวม ห้านอยมัดรวมนะคะทุกคนมาเข้าลาวสตาร์ เออแล้วแต่เพิ่นสิเป็นไปดอกพี่น้อง แล้วแต่มือนะคะทุกคนคะ ให้ทุกคนสังเกตเลขไหลนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบเลขไหลไหลทุกวันนะไหลต่อเนื่องทุกวัน นะทุกคนถ้าจับแนวทางได้นะคะ มันจะไหลมาเรื่อยๆทุกคนดูวันที่สามสิบนะคะวันที่สามสิบมาสองศูนย์สี่สองเจ็ด วันที่หนึ่งนะคะทุกคนเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดมาทั้งศูนย์และเจ็ดนะคะทุกคนนี่แหละพี่น้องค่ะเลขมันไหลดีนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าวันไหนที่ตัวเด่นที่ไม่ติดเลขไหลก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะทุกคนค่ะจะให้วันนี้นะคะจะคำนวณตัวเด่นได้หกและห้าเรามาดูความน่าจะเป็น หก เจ็ด เจ็ด หก หก สาม สาม หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือหก ห้า ห้า หกเนาะพี่น้องคู่ที่ชอบนะคะ ใจมักหกสามสามหกพี่น้องมัก ค่อยตามเด้อค่ะบ่มักบ่ชอบผ่านเลขเด่นประจำวันอยู่ที่ ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าเลขห้ากับเลขศูนย์ เอฟ ซี สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันก็คือวันพฤหัสห้ากับศูนย์สามารถใช้ได้ทุกทุกวันพฤหัสนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันห้ากับศูนย์วันนี้ห้าชน ห้าหก ห้าหกหกห้าห้าห้านะ โอ้หกห้าห้าหกหกศูนย์ศูนย์หกทุกคนติดคู่ตัวเด่นหกห้าห้าหกนะคะหกศูนย์ศูนย์หกจับให้ห้าค่ะ ห้าห้าห้าศูนย์ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนส่วนหกเจ็ดเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสามสามห้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าทุกคนชอบค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ให้เดินผ่านนะคะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อแนวทาง ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็แนวทางไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังนะคะทุกคน ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ